อุทัยธานีคึกคัก รัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม เปิดงานตักบาตรเทโว พระ ห้าร้อย รูปเดินลงเขาสแกกรัง สืบสานพุทธประเพณีงดงาม เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสังกัดรัตนคีรี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานประเพณี ตักบาตรเทโวโรหณะ ประจำปีของจังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายธีรพัฒน์ คัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมพุทธศาสนิกชน และนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเข้าร่วมงานจำนวนมาก ภายในงานมีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และข้าวต้มลูกโยน แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้าร้อย รูป ที่เดินลงจากยอดเขาสแกกรัง ตามบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น สู่ลานวัดสังกัดรัตนคีรีเบื้องล่าง ท่ามกลางบรรยากาศศรัทธาอันงดงาม แฝงความหมายตามพุทธตำนานการเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้า หลังเสร็จพิธีทำบุญตักบาตร นักท่องเที่ยวและชาวอุทัยธานี ต่างร่วมกันสักการะโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้างเก่าแก่ ซึ่งชาวเมืองร่วมกันตกแต่งอย่างวิจิตรในตลาดเทศบาลเมืองอุทัยธานี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมชมขบวนแห่รถตกแต่งตามตำนานพุทธประวัติที่เคลื่อนไปตามถนนสายสำคัญของจังหวัด สร้างสีสันและความประทับใจแก่ผู้มาเยือน ประเพณีตักบาตรเทโวจังหวัดอุทัยธานี ถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปี ที่สะท้อนเอกลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรม และความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สืบทอดต่อกันมายาวนาน และยังคงเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเมืองพระชนกจักรี ทุกปีอย่างต่อเนื่อง
ในพรรษาที่เจ็ด
การแสดงตะรีกิปัตอ๋ออำเภอหนองขายยางนะครับตาไม่ดีไม่ใช่
อ๋อ